โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์ซอกกลาวโอเล่ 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 กูคือแชมป์ซอกกลาว
เรามีกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จับมือเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย
ต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโค้กคัพ ครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ ในรอบรองชนะเลิศแมตช์ที่ สอง เป็นการพบกันระหว่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับ บี อี ซี เทโรศาสนะนะครับ ผู้จัดการทีมธัญญะวงนาคผู้ฝึกสอน เบอร์แรนคาซันผู้ช่วยผู้ฝึกสอนสำนิดเสนะต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโค้กคัพ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ ในรอบรองชนะเลิศแมตช์ที่ สอง เป็นการพบกันระหว่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับ บี อี ซี เทโรศาสนะนะครับ ผู้จัดการทีมธัญญะวงนาคผู้ฝึกสอน เบอร์แรนคาซันผู้ช่วยผู้ฝึกสอนสำนิดเสนะ
โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำบีอีซีเทโรสามพี่น้องอยู่สองประตูต่อศูนย์ สำหรับสนามอบจเชียงรายนะครับสุพรรณบุรีขึ้นนำเชียงรายอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ พักกันสักครู่นะครับ ไม่เกินสิบห้านาทีครับมาชมเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง ทีมบีซีเทโร
โอเล่ คุณคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 คุณคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ชนะทีมบีซีเทโรสามประตูต่อหนึ่งนะครับผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับสุพรรณบุรี
เรามีกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จะเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน จะอยู่ไปตามรักของใจ คนไทยเราไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่เป็นหลังพี่ โอ้ผมไม่มีของไม่มีอะไรเก็บ เอาไว้ไว้วันหลังพี่มันนู่นน่ะกระชับมิตรเอามาฝาก
โอเล่ คุณคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 คุณคือบุรีรัมย์